เอาไปมีแต่หญ้าเลย สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ก็สวัสดีทีมงานเถ้าแก่เผาด้วยนะ อยู่กับช่องเสี่ยภพดั้มซิ่งนะ ข้างล่างนี่เป็นลูกรังเนี่ย ลูกรังสวยมากเลย บุ้งกีมีแตกแล้ว ดวลกับ FC 117 หน่อยนะครับ แหมคันนี้แฝด2มาเลยนั้น ก็อยู่กับส.อ็อตพัฒนา2เช่นเคยนะครับทีมงานเถ้าแก่เผานะ โรลเลอร์6ตัวแคเรีย1ตัวนะเครื่องยนต์85แรงม้าครับ ลูกผสมครับบุ้งกี140ก็นี่ครับสเปครถคันนี้คร่าวๆ ไปแท็ก60เซนนะ ตัวเดินก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับ ก็หลังจาก เมื่อวานไดพังนะไดชาร์จ โอ้ต้องวิ่งไปซื้อไดกันวุ่นวายเลย คนได้ประมาณ20กว่าเที่ยวนะ รถดับเลย ก็เมื่อวานรถ7คันนะ กำลังดีเลยครับ7คัน ก็ซ่อมกันก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ เมื่อวาน เอาอะไรไปซ่อมประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็บินกลับมาเลยนะใช้คำว่าบินเลยนะ บินกลับมาลุยงานต่อครับ ก็ให้ช่างใส่เสร็จสับก็นี่ครับลุยงานเลย เอา โอ้โห โอ้ เที่ยวละ220 บาททำไมจัดเต็มแท้ โอเคครับโรยให้นิดนึงไปโน FC 117 มีติดโหลดนิดหนึ่งนะคันนี้ ก็ช่างเขามาตั้งให้นะ เอาเจอ115หน่อย ก็วันนี้รถหล่อเสียหมดครับ <laughs> รถหล่อๆนี่เสียหมดแล้ว เขาขุดเร็วนะ คือถ่ายได้แป๊บเดียวเอง ก็เต็มละ จัดเต็มอยู่แล้วครับทีมงานตะแก่พอครับ ขุดสบายๆครับ 120 มาร์คที ส.อ็อตพัฒนา2ผมบอกเลยว่าคันนี้ก็สุดจัดเหมือนกันนะ ฝุ่นเยอะมากเลย ก็คือหมู่บ้านนี้ ใส่ดินต้องจัดเต็มจริงครับ ใส่งาม เป็นที่ที่เดียวที่พุงเก๋140คันนี้ได้ลงดินประมาณ8ตัก ปกติ6ตักครึ่ง แค่นั้น ก็ถือว่าพอดีแล้ว แต่ว่ามาบ้านนี้ใส่น้อยไม่ได้ เขาไม่เอานะ ใส่น้อย 8ตักครับ 8ตักพุงกี่104นะ8ตัก ไม่ใช่พุงกี่120ธรรมดานะ เอ๊ะกระบะนี่ค่อนข้างยาวนะคันนี้เอาเต็มแล้วลูกเพ่ ก็ทางวิ่งสบายๆครับ ซ้ายนิดหน่อย มาดูอีกมุมครับ ก็มุมสวยๆครับผม ส.อ็อตพัฒนา2วันนี้เป็นวันที่แบบ รถหล่อๆนี่พังหมด <laughs> ก็เหลือรถบริษัทคันนี้คันเดียวนะนี่เมกา210ที่ยังหล่ออยู่ในทีมงาน จวดจ้าดดีครับคันนี้ก็ไม่ได้ช่างหมุนให้เร็วมากนะเพราะว่ากินน้ำมันมากเลยถ้าหมุนเร็วๆเนี่ยออกมาแรกๆก็ไฟฟ้าตัดนะไฟฟ้าตัดรถค่อนข้างจะกินน้ำมันครับ วันละ 3-4 พันเนี่ย 4,000 วันนั้นแต่วันนั้นได้200เที่ยวไงเลยได้ 4,000 โอ้ยหมดน้ำมันไป 4,000 มันก็กินเยอะมากเลยนะ <laughs> มาบ้านนี้ต้องจัดเต็มครับ บ้านไซงามตำบลโชคนาสามอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ก็ตำรวจก็มาเก็บเงินปกติครับถ้า คันไหนโดนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่า วิ่งตามบ้านก็ฝุ่นเยอะ เขาก็ขอค่าวิ่งหน่อย จัดไปเลย จัดไปจัดไป โอเคครับแหม จัดเต็มครับผม ก็มุมนี้ครับมุมสวยๆครับผมเห็นทั้งรถแมคโครเห็นทั้งรถดำนะ แหมเสียงกรวดดังครอดครอดเลย เอวมีขยับนิดนึงนะคันนี้ แต่ไม่เป็นไรใช้ได้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเรื่องเอว เอวรวมเรื่องธรรมดาครับรถ จะไปหารถเอวไม่รวมก็มือหนึ่ง มือสองได้ขนาดนี้ก็สุดๆแล้ว นี่ครับ ซื้อมาก็ไม่ได้เก็บเยอะนะคันนี้ ไม่เหมือนเจ้า60 PC 60นะ <laughs> ตอนนี้จอดอยู่ร้านซ่อม P60 คันนั้นโอ้โหซื้อมา 300,000 นี่ซ่อมหมดเป็นแสนครับ ซ่อมเยอะมากครับโอ้โหแบบสุดๆอ่ะ <laughs> แต่คันนี้ก็ หมดไปหลักหมื่นเหมือนกันนะคันนี้ ซ่อม เปลี่ยนซีลแต่จ้างช่างมาเช็คไฟเนี่ยแพง หมดโดนไป 5,000 นะตอนนั้นวันนั้น ก็คือเจ้าของเก่าเขาตัดไฟฟ้าออกนะ รถก็เลยกินน้ำมันนิดนึง พอใส่ไฟให้เต็มนะ ก็ ประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะเลย เอา สวย โอ้ เกือบตก ต่อไปครับฮีโน่ครับ FC 117 สีชมพู แดดค่อนข้างแรงนะวันนี้ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสี่ยภพดั้มซิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำ YouTube ต่อไปนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ